คือผมผมหยุดลูกไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถามว่าทำไมลูกลูกไปสู้อย่างเงี้ยแล้วแล้วพ่อเห็นด้วยไหมหรือว่าแบบทำไมพ่อไม่ห้ามไม่กลัวลูกเจ็บตัวหรือว่าไม่กลัวต้องลูกลูกถูกโทษทัณฑ์อะไรเงี้ยพ่อบอกว่าอ่ะจริงๆแล้วประเทศเรามันก็ยังไม่ดีนะพ่อก็เห็นด้วยนะถึงแม้ว่าลูกไม่สู้อ่ะบางทีพ่อก็จะสู้เองได้ถ้าพ่อมีแรงนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าประเทศของเรามันไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกทำเนี่ยเราจะไปเราจะไปแกล้งแบบโกหกตัวเองหรือโกหกลูกว่าลูกไม่ควรทำหรอกลูกเพราะว่าสิ่งนี้พ่อไม่เห็นด้วยพ่อน่ะเห็นด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็เห็นด้วยจริงไหมครับ พวกเราอะถ้าทำอย่างเก็ตได้นะครับท่านอานนท์ได้พวกเราก็ทำแต่พวกเราไม่มีแรง แต่สองคนนี้ก็เป็น เป็นวีรบุรุษที่กล้าหาญเขาจะทำต่อออกมาเขาก็ทำต่อแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะต้องคอย support แล้วก็คอยแบบเป็นกำลังใจช่วยเหลือเขาไม่ให้เขาเพลี่ยงพล้ำเท่านั้นครับเพื่อให้ประเทศชาติเราเดินหน้าต่อไปและทั้งทางความเจริญรุ่งเรืองทางสังคมที่เขาจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ที่แบบว่าทางการแพทย์ทางด้านนิติศาสตร์อะไรเนี่ยก็ควบคู่กันไปทางการเมืองนะครับ